นาทีเห็นเธอไปตอบฉันส่ง notification แป๊บนึงบอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัส4 นาทีทำไมมันน่าจะ5 นาทีลุกขึ้นไปกินน้ำรอบข้างก็ยังคิดถึงเธอ7 นาทีมองนาฬิกาบ้างว่าถึงเธอทำไมน่ารักจังมันยังไม่ถึงเวลาพอ10 นาทีรอเพิ่งจนพอ11 นาทีอ้าว12 นาทีอ่ะโอเค4 นาทีอ่ะโอเค14 15 16 17ฉันจะตอบอีกไหม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 1 1 17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน17 นาทีที่เธอนั้นไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลาโดนต่อเธอ ถ้าใครเคยมีแฟนเก่าคนโปรดขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ สุดยอดแค่นั้นแหละฮะ เคยฉันเคยลองใจแล้ว แต่ไม่เหมือนใครเข้าใจฉันได้แทนเธอคนเก่ายิ่งฉันคุยกับเขายิ่งชัดเจน ยิ่งเป็นเธอ ฉันเคยลองจีบเขาแล้วแต่ไม่เหมือนที่เคยจูบเธอ ใจยังดีที่สุดยิ่งอบอุ่นกว่าใครไม่เคยมีใครมาแทนได้เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจเพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมและในวันนี้ไม่มีเธออยู่มันก็รักเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย แฟนเก่าคนโปรดนะ คนสุดท้ายแล้วนะ ขอดังๆลั่นสวนผึ้งเลยได้ไหมช่วยกันนะ มา เพราะเธอคือแฟน
เก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
ยังรู้สึก
เดิมทุกๆอย่างแววตาเธอ
คู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจเพราะเธอยัง
เป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน
ยังรักเธอเหมือนเดิมไม่ในวันนี้ ไม่ เธออยู่เมื่อก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้ ส่วนเพื่อนเหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง โอเคสุดยอดมากเชื่อแล้วเชื่อแล้ว ไหนวันนี้มีใครที่ไม่ได้อยู่สวนผึ้งแล้วก็เดินทางมาดูที่นี่โดยเฉพาะไหมคะมีไหมมีไหมเฮ้ย ไหนใครเป็นชาวสวนผึ้งบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ เอาไม่มีเลยเหรออ๋อมีตรงนี้น่ารักน่ารักโอเค ไปขอเกริ่นอะไรอย่างนี้ได้ไหมไปมาสวนผึ้งเบลไปอัลปาก้าฮิล มีอัลปาก้าตัวเดียว มันเป็นไปได้อย่างไรที่เหลือเป็นแกะกับเป็นไก่นะคะทุกคนแต่จะบอกว่าสวนผึ้งเป็นที่ที่เบลมาเที่ยวบ่อยมากๆนะคะแล้วก็เป็นที่ที่เบลชอบมากๆเป็น safe zone อีกจังหวัดหนึ่งนะคะจะบอกว่าคนสวนผึ้งน่าอิจฉามากๆนะคะที่ได้อยู่ในบรรยากาศที่ดีขนาดนี้นะโอเคมาถ้าทุกคนยังไม่เหนื่อยกันนะคะใครยังอยากฟังเพลงเศร้าอยู่ขอดูมือสูงๆได้ไหม โอเค คนเศร้า ร้องเพลงเศร้าด้วยกันนะ เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้กันได้ดีนะ มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้นเธอมันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลองมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์จากเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ เราจึงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบกันและลืมทุกๆอย่างลองฉันที่หัวใจลองรักในหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ น่ารักมาก อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ โอ้ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอ ให้เราเธอเพียงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ เราจะเชื่อฉัน ได้ไหม
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ อยากบอก
หัวใจความรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันมันเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ของเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ เข้าใจไหม ขอดังๆเลยนะ มา
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบ
และจง
อยาก
มองฉันที่หัวใจ
รักด้วยหัวใจ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันมันเธอไม่เคยเจอสัก ครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ของเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ ไม่มีวันทำเธอเสีย ใจ สุดยอดมาก เอาใจเด็ก90หน่อยนะ